เบิ่งเอาเหมือนนี้นะ
แต่ตัวก่อนนั่นก็เอาลง
เมื่อยละ นี่ดอกแรกจ้า สวัสดีจ้าทุกคนทุกคน
เห็ดระโงกขาว
นี่ดอกแรกจ้า
อันนี้ไข่
หาเห็ดนำกันจ้า จ้า
อันนี้แม่งไข่เห็ด
ดอกที่สองจ้า ระโงกเหลือง กำลังน่ารัก ไข่จ้า ไข่เห็ดระโงกจ้า กำลังแตกจ้ะ อ้าว เอามา ได้สองดอก สองไข่จ้ะ ระโงกเหลืองดอกน้อยๆ น่ารัก น่ารักจ้ะ เบิ่งนะจ๊ะ ดอกน่ารักค่ะเด้ เหมือนขนมเลย อุ๊ย มื้อนี้ก็มาขุดจิหล่อพร้อมเลยจ้ะ น้อยอีหลี เบิ่งดูทุกคน ดึงหงาไม้ออก อันนี้แตกซ้ำ ดอกความงามจ้า เสียดายขนาดเลย โอ้ย จ้า ไข่อีกหน่วยหนึ่งจ้า นี่ กำลังโผล่เลยจ้า นี่ค่ะ จ้ะ มาตั้งแต่ 8 โมง แต่เพื่อจะมาถึงอันจุดหมายนะเนาะ 9 โมงจ้ะ ย่างขึ้นมาเพื่อสิฮอดหม่องหาเห็ดจ้ะ ตอนนี้ 10 โมงกำลังได้เห็ดส่ำนี้ละจ้ะ ไปหาเห็ดนำกันอีกเนาะจ้ะ ไปต่อเนาะ ไปจ้ะ หาเห็ดต่อจ้า ไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้า เพราะหยัง มันน้อยจ้ะ นี่เปิดออกมาได้สามอันพู้นจ้า อ้าว มีดไปไหน นี่นะคะ มันอยู่ในก้อนหินจ้ะทุกคน เนี่ย ไข่น้อย ไข่เห็ดระโงกจ้า กระบกจ้ะ งัว เขาเจ้าจะปล่อยงัวขึ้นมาเทิงภูเลยจ้ะ ยามไฮ่ยามนานะ แล้วงัวกะจะมาหากินนั่นหมากกระบกจ้ะ แล้วก็มาขี้มาถ่ายไว้อยู่ตามภูนี่ล่ะจ้ะ เห็ดระโงกจ้ะ ดอกนี้งามๆ จ้ะ นี่ทุกคน สวยขนาดจ้ะ นี่จ้ะ อยู่ข้างๆ ก็มีแม่ คักแท้ เก่งขนาดเลย ไข่เห็ดอันนี้นะ นี่ เฮาสิพาไปเบิ่ง นี่จ้ะ เบิ่งดูน่ะ อุ๊ย มันสามารถที่จะแบบงัด เนี่ย มันงัดก้อนหินขึ้นได้แหม เก่งเนาะ ทุกคนเนาะ เก่งมากเลย หม่องนี้มีสามไข่พุ้นจ้ะ นี่ อีกตัวหนึ่งตัวนี้จ้ะ ตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ เก็บจ้ะ เป็นเชื้อราเนาะ อุ้ย มีอีกอันหนึ่งไหมจ๊ะ นี่ อุ้ย น่าจะเป็นเห็ดระโงกเหลืองนี่ เห็ดระโงกเหลืองอะ มันจะออกไหลๆกัน บ่ค่อยเห็นเห็ดระโงกขาวอันออกติดๆกันเลยจ้ะ ตัวนี้พร้อม ถ้ามันบานมันคงจะงามนะจ๊ะ ว่าสิบ่ถ่ายจ้ะ เห็ดปวก เห็นผัดมันงามก็เลยถ่ายให้สิจ้ะ ถ่าย โอเค กำลังงามเลยจ้ะ นี่ กำลังสวยเลย สะออนเนาะ เอาไปหมกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โห ย่างไกลขนาดเลยจ้ะ เพื่อสิได้แต่ละดอก รอบนี้มันไม่ได้ออกอันถี่มันคือแต่ก่อนจ้ะ ออกห่างเลย
เลาะไปพุ้นไว้ จนมันสุดพุ้นโลดแล้วบัดนี้นะ
จ้ะ ไข่มันใหญ่เลยนี่เนาะ อุ้ย เบ้อเร่อเลยครับ ไข่หนึ่งจ้ะ โอ้ย มันแบบ เขาแบบ ทางออกเขาเนาะ โอ้ มีซอกหินแม่จ้ะทุกคน เอายากบาดนี้ ให้ผู้เอาก็ดี ได้เป็นบางส่วนจ้ะ มันก็จะเน่าเนี่ยจ้ะ ไข่จ้า ตรงนี้จ้ะทุกคน คักจ้า ไข่แบบนี้จ้าทุกคน ตัวนี้นะ สี่จ้า ไข่สี่อันเลย เก็บจ้า เก็บด้วยกันนะจ๊ะ พอดีอัน เอามือหนึ่งอันตั้งกล้องจ้ะ ก็เลยได้ใช้มือเดียวจับเลยจ้า นี่เห็นอีกสองดอกจ้า นี่เลยจ้า โอ้ย แดดแรงมาก ทาแป๊บนึงนะจ้ะ เอามีก่อน โอ้ย อยากเปื่อยเนี่ยละจ้ะ เห็ดผึ้งจ้า สามสี่ดอกเลย อึ๊บ ดอกนี้ก่อน นี่ค่ะ เก็บก่อน ลูกเต้ามาปั่นเห็ดปั่นอันนี้เด้อ เมือเฮือนเมือซานก็ให้เจ็บแข้งเจ็บขาเด้อจ้า เห็ดอันนี้ มารอบหน้ากะให้ได้หลายกว่านี้เด้อ เห็ดที่หาได้จ้า เห็ดเฒ่าๆ อันเนี้ยจ้ะ เฮาสิเอาเมือเอ็ดเชื้อเบิ่งจ้ะ สิลองเอาไปหาไปอันเอ็ดเชื้อ แล้วสิลองเอาไปโหยไว้ในใต้ต้นนั่น ใต้ต้นยางนาจ้ะ ว่ามันสิออกบ่ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ได้จ้ะ เพราะว่าเป็นคนบ่แม่นว่าสิเก่งหาเห็ดปานนั้นจ้ะ เห็ดก็บ่ค่อยออกหลายปานใดจ้ะ เป็นเห็ดรวมจ้ะ ส่วนมากสิเป็นเห็ดระโงก คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมคลิปค่ะ มื้อนี้ก็มากับป้าวุ้นจ้า มื้อนี้นะ เมือก็เมือนำกันสองคน มื้อนี้คนหาเห็ดหลายจ้ะ เขาเจ้ากำลังขึ้นไปนอนเทิงภู ไปการเห็ด มื้อนี้วันที่ 26 วันเสาร์ที่ 26 กันยาจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดแชร์ กดถูกใจเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ผิดพลาดสิ่งใดกะติชมกันได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้กะต่าป้าวุ้นจ้ะ มีแต่ไข่ มื้อนี้นะไข่เห็ดระโงกหลายอยู่เด้อจ้ะ เห็ดกับเห็ดรวมคือกันจ้ะ